สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมก็มาพอกันอีกแล้วนะคะ
ครับผม
ในช่องช่างเต้านำโชคนะคะ
ครับ
เจอกันคลิปนี้นะคะ ปูนิรนามของเฮานะคะ กลับมาแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ หลังจากที่ตัวเลขนะคะหลุดไปนะคะ แต่ว่ากลับมารอบนี้นะคะ
ครับ
เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะท่านผู้ชมนะคะน้องมดก็เลยเอามานำเสนอ
ครับ
FC แฟนคลับนะคะ เพราะว่าปูให้ความมั่นใจเฮามาแล้วนะคะเพราะว่าปูก็ได้
ครับ
ไปคิด แล้วก็
ปรับสูตรใหม่นะครับไปปรับสูตรใหม่
ไปคิดวิเคราะห์นะคะท่านผู้ชมนะคะว่าตัวเลขที่ผ่านมานะคะ
ครับ
เป็นอย่างมันคือหลุดนะคะท่านผู้ชมนะคะหลักก็ปรากฏว่านะคะงวดที่แล้วนะคะ
ครับ
ปูก็ได้ส่งมาให้น้องมดนะคะ ปูส่งตัวเลขมาให้น้องมดสุงวดนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
แต่ว่าน้องมดก็จะเบิ่งซะก่อนนะคะ ว่าตัวเลขมันเข้าหรือบ่เข้านะคะท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าตัวเลขมันเข้านะคะน้องมดก็จะเอามานำเสนอให้ FC แฟนคลับนะคะลำมื้อนี้นะคะก็ได้พูดคุยกับปูไปนะคะ
ครับ
ปูก็ ทักมาหาน้องมดว่าน้องมดโทรกลับหาปูแน่
ครับ
นะคะ ปูกลับมาแล้วบ่มีพลาดแน่นอนนะคะ
ครับ
ปูกะมั่นใจนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาสถิติ
อันนี้สถิติเก่านะครับ
ให้ FC แฟนคลับเบิ่งนะคะ
นะครับ
ก็จะมี1991ข้างบนนะคะ
ครับ
ส่วนข้างล่างก็จะมี5885นะคะท่านผู้ชม
ครับ
นอกจากเขาถือว่าเขาตรงโตเป๊ะๆนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับผม
ค่ะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคันมันเข้าแล้วนะคะท่านผู้ชมสถิตินะคะ มันก็จะเข้าไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าเฮาจับทางถูกแล้วนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า ที่ว่ามันบ่ถูกไปนะคะเพราะว่ามันเป็นหวยต้นปีนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะมันก็เลยแบบ
ครับ เปลี่ยนแนวทางมันเปลี่ยนแนวทางครับ
มีบางสำนักใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วแบบก็มีหลายสำนักที่แบบก็บ่เข้านะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
บางสำนักอะจับทางใดตั้งแต่ต้นปีนะคะก็มีนะคะ
ครับ
บางสำนักอะยังจับทางบ่ได้นะคะ มันก็เป็นธรรมดา เพราะว่ามันเป็นตัวเลขของต้นปีนะคะ แต่ว่าปูบอกว่ากลับมารอบนี้มั่นใจ100%นะคะ ว่าบ่มีหลุดแน่นอนนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับผม
ค่ะ เอาใจในกาฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเฮาเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตัวเลข ของปูนิรนามแล้วก็ไปฟังนำกันนะคะ
ครับผม
ว่างวดนี้นะคะ ปูจะมั่นใจแล้วก็ฟันธงให้เฮาที่ตัวใดค่ะสะดวกบ่ค่ะปู
รวมอยู่
บ่สบายบ่ค่ะ คือเสียงแหบๆบ่สบายอยู่บ่ค่ะ
สบายอยู่สบายอยู่
ครับผม
ค่ะ เป็นจังไดค่ะ กลับมาแล้วบ่ค่ะสูตรเฮา
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ครับผม
กลับมาแล้วเนาะค่ะ เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะงวดที่แล้ว
อยากได้ แน่น ผมมือได้หลายขนาดเลยผม
ค่ะ
ครับ
มือต้นตอดแต่เขาเกิดนะ
ครับผม
ค่ะ เป็นจังไดค่ะ ปูได้หลายบ่ค่ะ
กูก็ได้อยู่ได้ แล้วมันยังไงสามเขาแก้ต้นเดือนนะ
ครับ
อ๋อค่ะเขา
เพราะว่ามันถือตัวกันพอดีเนาะครับปู
9119กะกันบ่ค่ะปู
911 9กัน 1771กัน
ครับ ครับ
อ๋ออยู่หุ่นกันเนาะค่ะ58ติค่ะได้บ่ค่ะ
มาแปดมาแปดกันด้วยกัน
ค่ะแต่ว่า 58
ครับ
มาแปดหรือแปดกันมัน
นะอยู่ไสกะกันค่ะ
หาแปดหรือแปดกัน
ครับ
ค่ะ เขาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ
เขา
1991 แล้วก็ 58
เอาเลย มันถึงที่เราเพราะว่ามันเห็นคักแล้วจับคักแล้วเลยเออ
นี่นะครับเป็นสถิติเก่านะครับของปูนะครับท่านผู้ชม
เพื่อไปหลอกกันน่าดู
ค่ะ กลับมาแล้วเนาะค่ะเนาะปูสูตรของเฮา
เออมันไปไม่รอดหรอกเพราะว่า
ทั้งบนทั้งล่างนะครับ 191แล้วก็ 5885นะครับ
เห็นหาวิธี หาจนพ่อเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เฮ็ดแล้วดีเฮ็ดแล้วดีเออฟังให้เราก็ที่นี่
ค่ะ
การหลังจากนี้ก็น่าจะเข้าเงาๆเลยเนาะครับปูสูตรเฮา
แม่น
ครับผม
มันไปเมื่อรอดแบบเมื่อไรก็อยู่ก็เลยเอาขึ้นมาไปอยู่ตลอดตัวที่
ครับ เพราะว่าเว้นของปูไว้ประมาณ2หรือ3งวดนี่เนาะ
เว้นไว้หลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่
ครับ ครับผม
ตามว่าที่ว่า
ามันบ่เข้า
ครับ
เรื่องไม่เออ
ค่ะ
แล้วก็เลยได้เรื่อง
ครับ
ค่ะ
กันก็ เลยเรียกไม่เอาเอาเลยได้เอาบุญก่อนแล้ว
ครับ ครับ
บนก่อนเนาะค่ะ
เออบุญก่อน
ค่ะ
บน นี่1505
1505ครับปู
แมน5759
ครับ5759
1505
5759
5759
7595
7595
7595ค่ะ
มันสูตรไม่มันที่เป็นมันคล้ายๆแบบว่ามัน
ครับ
ติดได้ครับแต่นั้นแม้เป็นอัตโนมัติของมัน
ครับ ครับ
กลับนำแม่นบ่ค่ะ
เป็นไปกลับเนาะครับเป็นไปกลับ
เออมันแล้วแต่ตัวครับแต่ว่ามันติดส่วนมากมันติดตัวครับหลายเลยนะ
ครับ
ค่ะ
เอาล่างมาที่เหนียว
ล่างค่ะ
ล่างเออ92 95
ล่าง
9295
9295ค่ะ
3553
3553ครับ
แมน2737
2737
เออนี่แหละวิ่งบนหาวิ่งหา
ล่างนี่กลับบ่ครับปู
มันก็กลับตามตัวมันนั่นแหละมันกลับ3553ก็
ครับ
ยังกลับตัวไหนนั่นกลับตัว3553ตัว
ครับ
ค่ะ ข้างล่างกลับแต่3553 ค่ะ
ครับผม
ส่วนของบนนี่กลับ
เออคนดู คนดูกลับสองตัวเลย
5995กับ
แล้วก็ 57
57
7557 นะคะ
เออ
ครับผม
แม่มันจับแบบนั้นก็เอา
95นี่ไปได้บนล่างเนาะครับปู
ตามนั้นเลย แม่นก็ว่าแสดงว่ามันต้องหาแง่เลยนะ
ครับ ครับผม
ค่ะมาแห้งเนาะค่ะงวดนี้
เออ
แต่ว่าเป็ดตะดังอยู่ 95งวดนี่น่าจะดังอีกแหละครับ
มาแห้ง ก็หามาแห้งเลย
ครับ
ค่ะ
งวดเมื่อกี้นี่ก็ดังเนาะครับแต่ว่ามันไปออกที่58นะครับ
กับบ่แน่นะคะเนาะปูเนาะเพราะว่างวดที่แล้วกระดังบักคัก
ครับ
ที่สาม
อาจจะมางวดนี้ก็ได้
สามนั่นแม่บ้านที่3 3 1 7 3 1 9เฮ้ยจะก็9 1 9ก็มันเรียกแล้วว่า
ครับ
สองสี่สามกับเก้าเนี่ย
เลขวิ่ง เลขวิ่งเด้อค่ะปู
เรื่องวิ่งมันวิ่งบนนี่หาก็เจ็ด
ครับ
วิ่งบน5กับ7ค่ะ
เด่นหาล่องเจ็ด
เด่น5รอง7นะครับ
วิ่งล่างนี่3กับ7เด่น3รอง7
ครับ เด่น3รอง7นะครับวิ่ง3กับ
วิ่งล่าง
แมน
7 ครับผม
แมน
3กับ7
นี่มันส่งไปเมื่อวัน73ตัวเรื่องจุดดับการประเทศซึ่งดับบนซึ่งดับล่าง
ครับ
ดับบนนั่นนี่91 แต่ว่า 19ก็รับนะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
73ปีเรื่องเนี่ย
ครับ
ค่ะ
วันนี้ดับล่างก็73ปีดับล่างก็มี85ดับ58ถึงก็ดับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันเจ้ามือลุ่มเจ้ามือมาไม่ก็เข้าใจตัดออกหมดเลยโอ้ย
ค่ะ
ว่าตามหนึ่งตัวตามที่ต้องให้แล้วตัว
ครับผม
ดับก็ดับก็จะรู้ใจ
ครับ
แต่มือเข้ามันได้หลายมันก็จะถือของเขาจะไปซื้อใส่ก็จะซื้อรถซื้อกัดมา
ครับ ครับ
ค่ะ ก็เจ้า
ก็จะซื้อไว้
ค่ะ
ตัวละหาเมืองก็จะได้แสนนึงแล้วมันก็
ครับผม
บอกถือประเทศเนี่ยเขามีกันถือเกียรติ
ค่ะ ปู่ก็ได้ 60,000
แสนสอง
ครับ
แม่นบ่ค่ะ
ข้างแสน แมน
ค่ะ งวด
ได้เขาได้เรื่องเดียวนี่ได้ เขาสั่งมันก็ได้แสนสองเดือน
โอ้ค่ะอันนี้อ๋อแสดงว่าปู่ถูกบน
ครับ
60,000 ล่าง 60,000 แม่นบ่ค่ะ
อีกเรื่องนึงไง แมนแมน
ค่ะ
โอ้
ถ้าจ่ายเต็มนี่จะได้ 120,000แต่ว่าเผอิญว่าเขาจ่ายครึ่งเดียวก็เลยได้แค่60,000
ครับ ครับ ครับ
ตายเกินก็ไม่ได้ถ้ามันไม่ถ้ามันต่อกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
มันเดี๋ยวมีกันนี่เลย
ค่ะ
อันชื่อสามตัวใส่กันชื่อ ได้เข้าใส่เลขหลักร้อยมีเข้ากับมีสามหลักร้อยนั่นนะโอ้
ครับ
ค่ะ
ยต่อแต่สามใส่
โอ้เสียดายเนาะค่ะ
313 317 319โอ้ยเอาเข้าใส่กระสุนเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ค่ะ ปู่
วันพระมันหักเนาะ
ค่ะ ปู่เน้นเป็นตัวใดค่ะ
เน้นบอก
ครับผม
ค่ะ
เน้นจะเน้นตัวมันย่ำกันแล้ว
ตัวใดค่ะ
ก็หาตัวเดียวเนี่ย
9559นี่เนาะครับปูบน
เน้น
แมน
ครับ
ตัวเดียวมันจะว่ากันมันมากมันว่าทั้งบุญทั้งงานก็สิมันถูกภาพตัวมันถูกออกนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
เน้นบน95เน้นล่างกับ95คือกันบ่ค่ะ
แมนแมน
ก็คือเม็ดเดียวนั่นแหละไปกลับบนล่างนะครับ
ก็คือ ค่ะ
เข้าหาตัวเดียวเลย
ครับ
95
เม็ดเดียวเลยเนาะครับปูตองงวดนี้
เลขกัน แมนกันนั้น
ครับ
ที่ชื่อสามตัวคือชื่อ095 895แค่นั้น
095895นะครับ
หลักร้อยศูนย์กับ
แมนเลข รับร้อยมีแปดกับศูนย์เนี่ย
หลักร้อยมี8กับ0ครับ
เป็นเน่น
ปูจับให้นี่ 095895เนาะครับ
สองชุด แปดเก้าห้านั่นแหละจบเลย
ครับผม095895 นะครับ
เป็นยังไงได้ว่าเราอ่านพากันได้ร่วมกันว่างัน
อ๋อบ่ซื้อได้ครับงวดนี้
หนูบ่พากันมาซื้อเลขละปู่
ครับผม
เจ็บหนักเจ็บหนักมาตั้งแต่ปีใหม่พุ่นเด้ค่ะ
ครับ ก็สิเว้นไว้จัก3-4งวดอยู่ดอกครับ
คิดว่าต้องพัก
แค่ไหนว่าเนี่ยเราเป็นหลวงพ่อเจ็ดแต่หาล็อกไปเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันพักสะก่อนปู่หาทุนสะก่อนค่ะ
ครับ
แม่เมื่อวันที่ดีก็คิดไปว่าก็แบบเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ผู้ว่าแล้วมัน ผมวาสนาใส่มัน
ชมมันก็เป็นตัวเลขของปู่นิรนามนะคะ
ครับ
ก็เอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งนะคะงวดที่แล้วนะคะก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับผม ครับ
5885นะคะ9119นะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับผม
ค่ะก็ถือว่าเขาเนาะหลักร้อยมีหยังก็มี
มี0กับ8
มองงวดที่แล้วมี 3กับ 9มี3กับ9เลือกเอา3นะคะท่านผู้ชมมาสั่นกับสิเขา3ตัวตรงนะคะท่านผู้ชมนะคะงวดนี้นะคะ
งวดที่แล้ว ครับผม ครับ
ปู่ก็ให้มาตองงวดแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ กะ งวดวันที่2พฤษภาคม2565นะคะ ข้างบนนะคะ ปู่ให้มา15 05 57 59 75 95นะคะท่านผู้ชมนะคะ วิ่งข้างบนนะคะหากับ7เน้นไปที่หานะคะ ข้างล่างนะคะก็จะมี92 95 35 53 27แล้วก็37ค่ะท่านผู้ชม เด่นไปที่3รองที่7นะคะ หลักร้อย8กับ0นะคะ ค่ะ แต่ว่าเม็ดเดียวเน้นๆนี้ทั้งบนทั้งล่างก็คือ95นะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ ตามสถิติเก่าของปู่นะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าไหมาชนบนชนล่าง มันต้องออกแน่นอนนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
ปู่ก็ไหมาจับมา3ตัวคือ095แล้วก็895นะคะเพราะว่าหลักร้อยได้8กับ0นะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะก็แคปหน้าจอไว้นะคะเนาะเพื่อเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมนะคะ ปู่ก็กลับมาแล้วนะคะปู่ว่าปู่กลับมาแล้วเขาทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
ครับ หลังจากนี้ก็น่าจะเข้าแบบรัวๆเนาะครับ เพราะว่าปู่ได้ปรับสูตรใหม่นะครับ
ใช่
หลังจากที่หลุดไปประมาณ2งวดเนาะครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนปู่สิไปปรับสูตรใหม่นะครับ
ค่ะ เพราะว่าเราก็บ่ได้เอามานำเสนอ
ครับ
เพราะว่าเราก็อยากให้ชัวร์ที่สุดเพื่อที่จะเอามาให้แฟนคลับนะคะเพื่อที่จะได้ลดต้นทุนนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับผม ครับ ครับ
ค่ะงวดนี้นะคะ ปู่ก็บอกว่าปู่กลับมาแล้วมั่นใจฟันธงให้เลยนะคะ95เม็ดเดียวเน้นๆนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
ผู้ใดมักก็ตามนะคะท่านผู้ชมหรือว่าผู้ใดสิเบิ่งอีกจักงวดก่อนก็ได้นะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะแต่ว่าซื้อก่อนก็ถือก่อนนะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเฮานะคะ ทั้ง 3 ช่องทางนะคะ หมดมัดหลักช่างเต่านำโชคนะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะหรือว่ากดสั่นกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปของทีมงานเฮานะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ครับ ครับ
ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ